สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นๆ นะครับ มาซ่อมรังผึ้งนะครับ เราก็ใช้วัสดุอะไรที่มันง่ายๆ ก็ได้นะครับ อย่างเช่นดินเหนียวนะครับ หรือว่าขี้วัวขี้ควายอะไรได้หมดนะครับ อุดตามรอยต่อนะครับ ปกติผมจะใช้ขี้วัวนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาไปหา ก็เลยใช้ดินเหนียวแทนนะครับ ปกปิดรอยต่อของไม้ที่มันรูใหญ่เกินไปนะครับ ถามว่าทำให้มิดไหมนะครับ ก็ไม่มิดเท่าไหร่นะครับ พอประมาณนะครับ ถ้ามันเป็นช่องเล็กๆ ก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ผึ้งเขาก็ต้องการที่จะระบายอากาศเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้ารังไหนที่มันไม่มีรูระบายอากาศเขาก็จะกัดนะครับ โอเคนะครับ รังนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ ผุหมดนะครับ ปกติจะใช้ขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวแห้งนะครับ 2 ปีแล้วนะครับ ซ่อมนิดหน่อยแล้วก็วาง รังนี้เป็นรังที่เข้าทุกปีนะครับเพื่อนๆ ปีนี้ก็ผึ้งไม่ค่อยเยอะนะครับ ทางนี้ผึ้งไม่ค่อยเยอะ เราจะปกปิดตามรอยต่อของไม้ที่มันกว้างเกินไปนะครับ ถ้ามันสว่างเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ ปกปิดพอประมาณนะครับ ดินเหนียว ดินเหนียวนะครับ ต้องใช้ดินเหนียว ปกติจะใช้ขี้วัว ขี้วัวนี้มันจะทนทานกว่านะครับ อยู่ได้ประมาณ 2 ถึง 3 ปีนะครับ กว่าจะได้ซ่อมนะครับ หาวัสดุอะไรที่มันง่ายๆ นะครับ ขอแค่ให้มันมืดก็พอนะครับเพื่อนๆ ขอแค่ให้มันมืดนะครับ แล้วกล่องรังเราต้องสะอาดแล้วก็มีที่ทำแผ่นรวงนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ พอแล้วครับ นี่ก็ปกปิดที่ฝานะครับ ปิดที่ฝา ปิดที่ฝานะครับ ไม่ต้องละเอียดนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางตามซอกมุม ตามสวนนี่แหละครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสวนใหม่นะครับ ยังไม่มีต้นไม้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมในช่วงเย็นๆ นะครับ ก็ทักทายกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ สวัสดีครับ